จะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อแว่นตาธรรมดาธรรมดาอันนึงจะกลายมาเป็นแว่นที่สามารถมองทะลุเห็นทุกสิ่งได้ เขาจะจัดการกับปัญหานี้ได้ยังไง สวัสดีค่ะ มาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดก็มีหนังวายสั้นสัญชาติเกาหลีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Secret Spectacles ออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ความยาวประมาณ สิบสี่ นาทีค่ะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังวายสั้นแนวโรแมนติกแฟนตาซีจบแบบ happy ending สุดๆ เป็นเรื่องราวของซุนแท พระเอกของเรื่องที่กำลังบ่นเรื่องศาสตราจารย์ปาร์คกับจินกยูนายเอกของเรื่องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พระเอกบ่นให้เขาฟังว่าศาสตราจารย์ปาร์คลำเอียงมากให้คะแนนกับพวกผู้หญิงสวยๆ แต่กับเขาเองศาสตราจารย์ไม่เคยให้คะแนนดีๆเลย เมื่อปีที่แล้วศาสตราจารย์เขาก็ให้คะแนนกับยูจิน
สาวสวยที่สุดในโรงเรียนอีกด้วย
แล้วนายเอกก็งงว่ายูจินคือใคร
พระเอกก็ถามนายเอกว่า
นี่นายเอกไม่รู้จักยูจินที่ใครๆก็ขนานนามว่าเธอเป็นนางฟ้าของชั้นเรียนเลยเหรอ อีกอย่างเธอก็เป็นเพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกันกับนายเอกอีกด้วย นายเอกก็ตอบว่าไม่รู้จัก แล้วนายเอกก็ถามพระเอกว่า แล้วรุ่นพี่เคยจีบเธอไหม พระเอกก็ลังเลก่อนที่จะตอบเขาว่า ก็น่าจะเคยนะ นายเอกได้ยินแบบนั้นจึงก้มหน้าด้วยความน้อยใจ เพราะเขาแอบชอบพระเอกมานานมาก แล้วพระเอกก็เปลี่ยนเรื่องพูด โดยเขาบอกกับนายเอกว่า แต่ยังไงก็เถอะ เราเป็นผู้ชายต้องพยายามให้มากกว่านี้ แล้วเขาก็สังเกตว่ามุมปากของนายเอกมีเศษขนมติดอยู่ เขาจึงเอื้อมมือไปเช็ดมุมปากให้ แล้วถามนายเอกว่าเสาร์หน้านายว่างไหม นายเอกก็ตอบว่า ว่างสิ ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ทำไมจะมาหาผมหรอ แล้วทั้งคู่ก็ยิ้มให้กัน งั้นเรารีบทำงานให้เสร็จจะได้ไปกินไก่กับเบียร์กันนะ นายเอกตอบพระเอก พระเอกก็ยิ้มด้วยความดีใจก่อนที่จะตอบตกลง เมื่อไปถึงที่บ้าน นายเอกก็โทรไปปรึกษากับเพื่อนว่าเขาจะทำยังไงดี เวลาที่เขาอยู่กับพระเอกหัวใจของเขาเต้นแรงมาก แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าดูเหมือนพระเอกจะชอบสาวสวยที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยบอกว่าชอบเธอ แต่นายเอกถามทีไรพระเอกก็ไม่ยอมบอกทุกที เพื่อนของเขาจึงบอกนายเอกว่าเขาคงคิดมากไปเลยทำให้รู้สึกแย่ นายเอกจึงบอกว่าวันนี้พระเอกใส่แว่นตามาด้วยนะ เขาดูหล่อมากเลยล่ะ เพื่อนของเขาจึงแนะนำกับนายเอกว่าเขาเองก็น่าจะลองใส่แว่นดูนะ เผื่อจะทำให้เขาดูดีขึ้นมาก็ได้ แล้วนายเอกก็ลองหาข้อมูลแว่นตาในอินเทอร์เน็ตดู แล้วเขาก็ได้ไปบังเอิญเจอกับแว่นตาอันหนึ่งที่สามารถมองทะลุผ่านทุกสิ่งได้ เมื่อนายเอกเห็นแบบนั้นก็มองว่ามีแว่นตาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วภาพก็ตัดไปตอนที่พระเอกมาหาเขาที่บ้าน ทั้งคู่ได้ทำรายงานคู่ด้วยกันไปสักพัก
พระเอกก็เริ่มเมื่อย
พระเอกจึงบอกว่าให้พวกเขาพักกันแป๊บหนึ่ง นายเอกยืดเส้นยืดสายอยู่สักพักก่อนที่จะเหลือบไปมองเห็นแว่นตาที่เขาเพิ่งสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ต เขาเดินไปหยิบมันมาสวมดูแล้วหันไปที่พระเอก เขาตกใจมากที่เขาเห็นพระเอกอยู่ในสภาพที่ไม่สวมเสื้อผ้า หรือว่าแว่นตานี้สามารถมองทะลุเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เขาบอกจริงๆ พระเอกเห็นนายเอกยืนอึ้งไปสักพักจึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่า นายเอกก็เลิ่กลั่กตอบว่าไม่มีอะไร แล้วเขาก็มานั่งใกล้ๆพระเอก เขาจ้องไปที่พระเอกสักพักก่อนที่จะขอหมอนที่พระเอกวางไว้ตรงหน้าขาของเขา พระเอกผู้ไม่รู้ประสีประสาก็ยื่นให้เขาโดยที่ไม่คิดอะไร นายเอกจึงหันไปดูแล้วขอหนังสือที่วางไว้ตรงหน้าขาของเขาอีกเช่นกัน พระเอกก็ยื่นให้แล้วถามว่านี่นายทำไมอยู่ๆถึงใส่แว่นตาล่ะ นายเอกก็บอกว่าทำไมล่ะ พี่คิดว่ามันไม่เหมาะกับผมงั้นหรอ พระเอกก็บอกว่า
ไม่เหมาะกับนายเลย
ไม่ใส่ดูดีกว่า แล้วเขาก็บอกให้นายเอกถอดแว่นออกเถอะ นายเอกลังเลอยู่ครู่นึงจึงตัดสินใจถอดแว่นออก แต่ในขณะที่เขากำลังจะถอดแว่นตาออกนั้น พระเอกก็ลุกขึ้นแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วนายเอกเห็นอะไรทุกคนก็คงจะคิดได้กันใช่ไหมล่ะคะ นายเอกตะลึงไปสักพักก่อนที่เขาจะคิดทบทวนกับตัวเองว่านี่มันอะไรกันเนี่ย หรือว่าแว่นนี้สามารถมองทะลุเห็นทุกสิ่งได้จริงๆหรอ เขาจะทำยังไงดีแล้วเขาก็รีบถอดแว่นออก เพราะใส่แล้วทำให้เขาไม่มีสมาธิในการทำงานเลย เมื่อพระเอกออกมาจากห้องน้ำ นายเอกก็เห็นสภาพของเขาแบบปกติ นายเอกจึงรีบขอตัวเข้าห้องน้ำทันที พระเอกเห็นท่าทีแปลกๆ ตั้งแต่นายเอกใส่แว่นอันนี้ พระเอกจึงหยิบแว่นตานี้มาใส่ดู เมื่อนายเอกออกมาจากห้องน้ำ พระเอกก็ตกใจแล้วถามนายเอกว่า เป็นอะไร ทำไมจู่ๆนายถึงถอดเสื้อผ้าล่ะ นายเอกก็รีบเข้ามาหลบอยู่หลังกำแพงแล้วรู้เลยว่าพระเอกคงจะสวมแว่นตามองทะลุอยู่แน่ๆ นายเอกจึงแก้สถานการณ์ไปว่าเขาร้อนเลยอยากอาบน้ำน่ะ นายเอกจึงวานให้พระเอกหยิบเสื้อผ้าให้เขาหน่อย แล้วขอร้องให้เขาคืนแว่นตาให้กับนายเอกด้วย แต่พระเอกก็เล่นตัวแล้วบอกว่าฉันขี้เกียจลุกน่ะ นายมาเอาเองสิ ทำไมนายอายเหรอ แล้วนายเอกก็ขอแว่นตาของเขาคืนอีกครั้ง ทำให้พระเอกสงสัยว่าทำไมนายเอกถึงหวงแว่นตาของเขากันนะ นายเอกไม่รู้จะทำยังไงจึงขอร้องพระเอกว่าช่วยถอดแว่นตาออกก่อนได้ไหม แล้วผมจะอธิบายให้ฟัง พระเอกจึงยอมถอดแว่นตามองทะลุออก แล้วเขาก็มองเห็นนายเอกในสภาพปกติ แล้วเขาก็ยิ้มออกมา นายเอกจึงถามว่า อะไรกัน นี่พี่รู้เรื่องแว่นตานี้ด้วยเหรอ พระเอกจึงยอมเฉลยว่า นายยังจำคราวก่อนที่ร้านกาแฟได้ไหม นี่นายอยากเห็นร่างกายฉันขนาดนั้นเลยเหรอ นายเอกก็ไม่ยอมตอบ พระเอกจึงถามต่อว่า นี่นายชอบฉันงั้นเหรอ นายเอกจึงอธิบายว่าไม่ใช่แบบนั้น ผมแค่อยากทดสอบดูเฉยๆ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยอมบอกว่าฉันแอบเสียใจนิดหน่อยนะ นึกว่านายจะชอบฉันซะอีก นายเอกก็ลึกลักไม่รู้จะพูดยังไงดี พระเอกจึงเดินเข้าไปหานายเอกแล้วบอกว่าพูดมาสิ นายเอกก็ไม่รู้จะพูดยังไง เขาจึงตอบไปว่าผมไม่รู้ว่าพี่กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ พระเอกจึงถามเขาอีกครั้งว่าไม่ชอบฉันจริงๆหรอ นายเอกก็ปฏิเสธ พระเอกจึงตื้อเขาบอกให้เขาพูดอีกที จนนายเอกบอกว่าใช่ แล้วก็ขอโทษพระเอก พระเอกจึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ก่อนที่เขาจะบอกว่าขอโทษทำไม ฉันเองก็ชอบนายเหมือนกัน นายเอกแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเองว่าพระเอกจะชอบเขาจริงๆ พระเอกจึงบอกว่าฉันแอบบอกนายหลายครั้งแล้ว แต่นายนี่ซื่อชะมัด นายเอกจึงถามพระเอกว่าแล้วที่พี่บอกว่าชอบโยจินล่ะ พระเอกจึงบอกกับเขาว่าฉันไปบอกนายตอนไหน นายนั่นแหละที่คิดไปเองนายเอกดีใจมากในที่สุดรุ่นพี่ที่เขาแอบชอบมานานตอนนี้กำลังบอกชอบเขาเหมือนกันแล้วเขาก็เพิ่งนึกออกได้ว่าวันนั้นที่ร้านกาแฟพระเอกใส่แว่นตาอันนั้นแล้วพระเอกก็ยอมรับแบบแมนๆเลยว่าใช่เขาสวมมันเพื่ออยากดูนายเอกคำตอบของเขาทำให้นายเอกอายมากนายเอกจึงถามพระเอกอีกครั้งเพื่อความชัดเจนว่าพี่ชอบผมจริงๆใช่ไหมแบบไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นแบบคนรักใช่ไหมพระเอกก็พยักหน้าแล้วดึงนายเอกเข้ามากอดนายเอกดีใจมากทั้งคู่กอดกันด้วยความดีใจแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่พระเอกกำลังยืนรอนายเอกเพื่อไปฉลองวันครบรอบหนึ่งปีที่พวกเขาคบกันเมื่อนายเอกมาถึงพระเอกก็ถามเขาว่านี่นายใส่แว่นทำไมหรือว่านายอยากจะมองผู้ชายคนอื่นงั้นหรอนายเอกจึงส่ายหน้าแล้วบอกว่าผมอยากเห็นหุ่นเซ็กซี่ของพี่เวลาที่อยู่ข้างนอกแล้วพระเอกก็ยิ้มออกมาก่อนที่จะตอบเขาว่านายก็เห็นทุกวันอยู่แล้วนี่แล้วพระเอกก็เดินเข้ามาหานายเอกแล้วถอดแว่นตาของเขาออกจากนั้นเขาก็โน้มตัวลงไปจูบนายเอกด้วยความแผ่วเบา
จนนายเอกคิดว่าเขาอยากจะหยุดเวลานี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วเรื่องราวปาฏิหาริย์ของแว่นตานี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังวายสั้นเรื่องนี้
ซึ่งแอดก็ขอขอบคุณคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่แนะนำหนังเรื่องนี้มาให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะ หรือใครมีหนังวายดีๆอยากจะแนะนำก็ลองพูดคุยคอมเมนต์มาได้นะคะ หากแอดทำได้แอดจะพยายามหาทำมาให้นะคะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะหากมีแว่นตาที่สามารถมองทะลุทุกสิ่งได้เพื่อนๆจะทำยังไงกันบ้าง
หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ
หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ